สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโชคชะตาราศีของคนที่เกิดปีมะโรง หรือปีงูใหญ่นะครับในหัวข้อ สุขภาพของคนปีมะโรง สุขภาพของคนเกิดปีมะโรงโดยตามเกณฑ์ชะตาชีวิตของคนปีมะโรง จะมีสุขภาพอยู่ในระดับปานกลาง ไม่แข็งแรงแต่ก็ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเท่าใดนัก ในบางครั้งมักจะทำอะไรเสี่ยงๆไม่ระมัดระวังตนเอง ทำให้เจ็บป่วยหรือบาดเจ็บได้ เมื่อเกิดอารมณ์โกรธมักจะควบคุมตนเองไม่ได้ ซึ่งจะมีผลต่อสุขภาพไม่น้อยเมื่อมีอายุมากขึ้น ดังนั้นขอแนะนำว่า ต้องรู้จักการปล่อยวางบ้างไม่ควรยึดถือหรือยึดติดและรู้จักยืดหยุ่นหรือให้อภัย ในเรื่องของคนรอบๆตัวที่มักจะทำอะไรไม่ได้อย่างใจ ที่สำคัญไม่ควรนำเรื่องที่ผ่านมา มานั่งขบคิดให้เปลืองสมองให้เสียเวลาเปล่าๆในช่วงชีวิตหนุ่มในช่วงชีวิตสาว คนที่เกิดปีมะโรง จะละเลยในเรื่องของสุขภาพของตนเองไม่ค่อยระมัดระวังเท่าที่ควร ดังนั้นเมื่อมีอายุมากขึ้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะทำการแก้ไข จึงขอแนะนำให้เริ่มป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ ครับผมสำหรับในเรื่องสุขภาพของคนปีมะโรง ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมและรับฟัง เดี๋ยวเจอกัน ในเรื่องของ โชคชะตาวาสนาของคนปีมะโรงในเรื่องต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ